นภานะครับผม โอเคนะ มาบัตรที่นี่พี่น้องนะครับ อันหมดแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่แบบธรรมดาอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วว่า มองที่มันมีมันก็มีครับนะ ตรงที่มันมีมันก็มีนะ 94ต้องจัดแล้วนะ94ต้องจัดแล้วนะครับถ้าเหลือนะ ต้องจัดแล้วจ้ะ ต่อไปสายด่วนครับต่อไปสายด่วน ใครรอสายด่วนพิมพ์สายด่วนมาครับพิมพ์สายด่วนมาเลย พิมพ์สายด่วนมานะครับพิมพ์สายด่วนมา <coughs> พิมพ์สายด่วนมาครับผม
554 554นะคะเน้น
ต่อไปสายด่วนตามนี้เลยครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับงวด17มกราคม2565ครับ มาตามนี้พี่น้อง สายด่วน รัฐบาลงวด17มกราคม2565นะครับ สายด่วน ตามนี้เลยจ้าทุกคน สายด่วนรัฐบาลนะครับงวดนี้ ตามนี้ครับ8118จ้ะ
ชอบเลยที่ชอบปิ้งชอบเลยที่ชอบปิ้ง
สายด่วน8118นะครับแคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลยครับ ใครได้แล้วแคปไว้เลยจ้ะ สายด่วน8118นะครับสายด่วนแนวทางรัฐบาลงวด17มกราคม2565ครับ ตามนี้เลย สายด่วนปล่อยไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เวลา4 ทุ่มนะครับเวลา4 ทุ่มกว่าๆ นับ1 ถึง 5ปิดแนวทางครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5โอเคครับ โชคดีทุกคนนะโชคดีทุกคนครับ โอ้ย หิวก๋วยเตี๋ยว เห็นหมูลงก๋วยเตี๋ยวเห็นข้าเจ้ากินก๋วยเตี๋ยวหิวก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้องนะครับหิวก๋วยเตี๋ยวนะ <coughs> หากินใส่น้อก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ ตามนั้นเลยนะ